ณปัจจุบันเนี่ยมีกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับประเด็นการเบรกซิตออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การเจรจาต่อรองกันระหว่างอังกฤษกับสหภาพยุโรป ล่าสุดเองคณะกรรมาธิการของยุโรปยอมรับว่าสหภาพยุโรปกับอังกฤษหากไม่สามารถเจรจาและก็ตกลงกันได้นะครับสหภาพยุโรปก็เตรียมความพร้อมที่จะให้อังกฤษถอนตัวแบบไร้เงื่อนไขหรือว่าแบบ no deal นะครับการส่งสัญญาณหรือการแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าวทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าถือครองสกุลเงินปอนด์และก็สกุลเงินยูโรนะครับอย่างไรก็ตามกระแสข่าวยังค่อนข้างมีความสับสนนะครับวันหนึ่งก็มีการปล่อยข่าวว่าจะเจรจากันได้ก็หนุนทองคำอีกวันหนึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะไม่สามารถตกลงแล้วก็เจรจากันได้ก็กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาชี้นำแล้วก็ส่งผลต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะสั้นให้นักลงทุนได้จับตากันนะครับ